วันเสาร์เหงาได้ไง วันนี้ก็พาลูกสาวฝาแฝดของเรามาเที่ยวเช่นเดิมค่ะพี่ๆค่ะรอยคอรอคอยคลิปกันอยู่หรือเปล่ามาแล้วนะคะ วันนี้เราพาสองสาวมาเที่ยวที่คาเฟ่ริมน้ำย่างฝั่งธนทนทนคาเฟ่เนี่ยน้องนานิ request นะคะเขาน่าจะรีวิวกันเยอะๆใน TikTok แหละแล้วลูกฉันเนี่ยก็อุ้ยมีช่องไว้ส่องอยู่แล้วนะคะวันๆส่งแต่ลิงก์เที่ยวมาจ้ะอ่ะคุณพ่อคุณแม่สาย support ก็จัดไปค่ะวันนี้เรามากันห้าคนมีหลานสาวมาด้วยนะคะ เราก็เข้ามาจอดรถตรงนี้ตรงนี้และตรงนี้แล้วก็เดินนะคะ เข้าไปทะลุนู่นทะลุนี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอร้านเองค่ะ ตอนแรกเข้ามาก็ทุลักทุเลนิดนึงไม่รู้ว่าจะจอดรถตรงไหนนะคะ แล้วก็เสียค่าจอดรถไปด้วยนะชั่วโมงละยี่สิบใช่ป่ะพ่อเนาะเอออ่ะโอเคค่ะ เดินไปปกติเขามาเที่ยวร้านเนี้ยเขาจอดรถกันตรงไหนอ่ะฉันจอดถูกปะก็ไม่รู้เดินมาก็ไม่ไกลมากนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะถึงร้านแล้วค่ะบรรยากาศดีมากเลยนะแกฉันมาช่วงเย็นๆนะประมาณสี่ห้าโมงแต่ร้านนี้ได้ข่าวว่าปิดมืดเนาะสองสามทุ่มปะคุยกับใครอ่ะ <laughs> กูถามใครเนี่ยงงมากนะคะแกก็ลองไป search หาข้อมูลฉันก็ไม่แน่ใจหรอกอย่าเชื่ออะไรฉันเยอะนะคะอ่ะฉันก็เดินเข้ามาแล้วค่ะ ทุกคนจ๋าโอ้โหคนเยอะมากเลยนะคะ เป็นธรรมดาค่ะคาเฟ่เสาร์อาทิตย์เนอะคนอยู่เขาก็มาเที่ยวถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศหน้าร้านดอกมงดอกไม้ก็องค์เก้าอี้นะคะอุ้ยไข่มุกมายืนทำไมหน้าร้านงงมากนะคะ เดินเข้าไปเลยค่ะร้านเขาก็อยู่ติดริมคลองแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีเรือแล่นด้วยนะบรรยากาศชิลๆค่ะแนะนำถ้ามาช่วงเย็นๆนี่ก็คือแบบโอ้มันเลิศนะจริงๆอยากนั่งห้องแอร์ขวามือนะคะแต่โต๊ะเต็มค่ะเพราะคนเยอะมากเออต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าติดใครไปเพราะว่าร้านคนเยอะจริงๆค่ะไม่รู้ว่า <laughs> จะถ่ายตรงไหนให้หลบๆดีนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นบรรยากาศที่คาเฟ่นะคะแล้วก็เราก็มานั่งใต้ถุนบ้านค่ะ ย้อนรำลึกความรักครั้งเยาว์วัยนะคะ เป็นบ้านไม้สองชั้นแล้วก็นั่งด้านล่างแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเออที่มันไม่มีแล้วค่ะมันเต็มหมดแล้วแล้วเรามากันเยอะด้วยก็ต้องนั่งโต๊ะใหญ่ชุดใหญ่ไปกับพีปริปริเปบชึ่งนะคะ เราก็เลยนั่งริมนี้ดีกว่าค่ะทุกคนจ๋าอ่ะนั่งเลยค่ะ ส่วนอีพ่อนั้นก็เดินไปถ่ายลงถ่ายรูปนะคะ ด้านนอกค่ะอ่ะพกกล้องมาคนละเครื่องสองเครื่องนะคะ ส่วนน้องนาโนนั้นยังไม่มีแต่แม่สั่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็น่าจะถึงนะคะจะได้มีกล้องเป็นของตัวเองอยากถ่ายอะไรก็ถ่ายเนอะคนละเครื่องสองเครื่องสามเครื่องสี่เครื่อง และนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องแอร์เพราะอะไรว่าโชคดีโต๊ะว่างพอดีนะคะ ก็เลยขออนุญาตย้ายโต๊ะเข้ามาในห้องแอร์นะคะ จะได้แบบว่าอุ้ยสดชื่นแจ่มใสซาบซ่าเพราะว่าเดี๋ยวน้องนานินะคะเขาจะทำเวิร์กช็อปด้วยเขาอยากจะร้อยกำไลนะคะ แล้วก็วาดแก้วหรือ paint แก้วนี่แหละเขาเห็นมาในตอตอละแกแล้วฉันก็สั่งนี่เครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่มาจริงๆร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารด้วยนะ ฉันก็ไม่รู้ไงไม่ได้หาข้อมูลไงสักแต่ว่าจะมาไงนึกออกปะก็กินข้าวกันมาเรียบร้อยไม่งั้นก็คงมากินข้าวร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากเลยอะพิซซ่าก็น่าทานแกเบเกอรี่เขาอร่อยนะน้ำก็เลิศนะแกจ้าแกจ๋านะคะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเวิร์กช็อปกันนะคะ เราจะมาร้อยกำไลนะคะ แล้วก็มา paint แก้วกันค่ะ คือที่นี่ดีนะแกไม่ต้องเดินเพ่นพ่านไปสั่งอาหารนะคะโอ้เขามีแอปให้กดสั่งอ่ะระหว่างที่เรานั่งกินอาหารไปนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีเรือแล่นผ่านแบบนี้นะคะ เป็นงานบรรยากาศดีปะแกเอาจริงนะถ้านั่งริมคลองเนี่ยก็คือชิลกว่านี้นะคะ แต่ด้วยลูกหลานเหลนโหลนมาเยอะมากค่ะ ก็ไม่กล้านั่งริมคลองเนอะลูกเด็กเด็กแดงคลองก็อุ้ยพลุงพลังมากเลยก้องเกิ้งนะคะ ก็เลยนั่งในห้องแอร์นั่นแหละดีที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าคนน่ะชอบนั่งข้างนอกเยอะมากเลยนะแกอ่ะได้เวลาเวิร์กช็อปแล้วค่ะเราก็กดผ่านแอปเลยว่าเราอยากจะทำอะไรเขาก็จะมี paint แก้วนะคะ มีร้อยเอ่อกำไลเนอะแล้วก็มีวาดรูปนะคะ แล้วก็มีอะไรอะระบายสีอะไรปูนโปสเตอร์อะไรวะปูนปั้น ช่างแม่งเหอะนะคะอ่ะได้เวลาลอยแล้วค่ะจริงๆนะอีจอยจี้นะคะส่วนฉันเองก็อยากจะร้อยกำไลนะคะแต่ลืมไปว่าเล็บยาวมากหยิบลูกปัดยังไม่ไหวเลยค่ะก็เลยให้คุณพ่อเนี่ยร้อยแทนเลยนะคะก็จะมีน้องนานีคุณพ่อแล้วก็น้องมินนะคะก็คือหลานสาวของฉันเนี่ยค่ะนั่งร้อยกำไลค่ะฉันก็นั่งให้กำลังใจลูกเขาก็จะยกแบบมาให้แบบนี้เลยนะลูกปงลูกปัดอ่ะแล้วให้เราเลือกเลยค่ะเออว่าอยากจะได้ลูกปัดสีอะไรอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเขาก็จะคิดตังค์ไปแล้วเนอะเป็นเซตค่ะแต่ก็จะมีบางชิ้นนะคะที่มีคิดต่างหากพวกจีนนู่นนี่นั่นนะคะนี่น้องนานี อุ้ยสวยได้แม่ <laughs> สวยเหมือนแม่ตอนศัลยกรรมแล้วส่วนน้องนาโนนะคะไม่เอาอะไรแล้วค่ะวันนี้นะคะเพราะว่าจิตใจนะคะไปอยู่ที่นู่นแล้วค่ะศูนย์สิริกิติ์หรืออะไรสักอย่างอะค่ะที่เขามีจัดงานอนิเมะอนิมะญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะจริงๆเขาจะไปวันนี้นะแต่ว่าไม่ได้ไปค่ะเพราะกว่าจะออกบ้านก็เย็นแล้วเนอะก็เลยไปพรุ่งนี้แทนเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์อย่าไปว่างอย่าไปพักอย่าไปผ่อนค่ะเราต้องพาลูกผัวเที่ยวค่ะเพื่อความบันเทิงเริงรมนะคะลูกจะได้ผ่อนคลายความเครียดเพราะว่าเรียนหนักมาแล้วจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะส่วนผัวฉันนั้นนะคะโอ้ยตาก็แทบจะลืมไม่ได้นะคะให้ผัวร้อยลูกปัดนะคะลูกกระตาผัวกูจะถลนออกมาแล้วเมื่อกี้พอร้อยเสร็จแล้วน้องนานีก็มาวาดแก้ว paint แก้วต่อค่ะน้องนานีชอบทำงานศิลปะอะไรแบบนี้มากๆเลยเพราะเขาชอบวาดรูประบายสีนะคะอยู่ที่บ้านนะคะยามว่างก็นั่งระบายสีวาดรูปในห้องเปิดเพลงโอ้ยแล้วก็มีเจ้าคุมะหนึ่งตัวอยู่ให้กำลังใจนี่เขาวาดเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่แต่ว่าวาดไปได้แค่ครึ่งแก้วเมื่อยแล้วค่ะก็เลยส่งต่อให้คุณพ่อแทนนะคะอันนี้ก็คือรูปที่น้องนานีวาดนะคะอ่ะแม่ให้พ่อช่วยหน่อยสิหนูไม่ไหวละเมื่อยนะคะและนี่ก็คือกำไลในที่เขาลอยกันเมื่อกี้แกก็ไปให้พี่เนี่ยเขาผูกให้กลัวผูกแล้วมันหลุดนะคะเออน่ารักเนอะคือผัวฉันจบสวนกุหลาบเขารักสถาบันมากฟ้าชมพูนะจ๊ะส่วนนี้หลานสาวของฉันค่ะนี่เออคุกกิ๊กไว้วานซ้ำอย่างอาโนเน่โอ้ยร้องเพลงรู้อายุกันเลยทีเดียวว่ากลัวเกิดมานานแล้วนะจ๊ะส่วนน้องนันนี้ค่ะเออเก๋ๆเท่ๆนะจ๊ะประมาณนี้จ้ะมีจงมีจี้ค่ะแล้วคุณพ่อนะคะก็รับช่วงต่อน้องนันนี้ในการ paint แก้วค่ะคือตอนนี้อีพ่อก็มึนตึ๊บเลยค่ะไม่รู้จะ paint แก้วลายอะไรต่อจากลูกดีนะคะก็เลยเปิดเล็บดูจากมือถือค่ะทุกคนเดี๋ยวพอ paint เสร็จแล้วจ่ายตรงจ่ายตังก็โดนไปพันกว่าบาทนะคะรวมเบเกอรี่น้ำแล้วก็เวิร์กช็อปด้วยนะคะอ่ะเดินทางค่ะทุกคนไปไหนคะไปถ่ายรูปต่อสิคะอย่างที่บอกว่าน้องนานีเนี่ยเห็นตู้สติกเกอร์ไม่ได้ตอนเดินเข้ามาเขาเห็นอยู่แต่มีคนถ่ายไงแกเหมือนคุมะเลยอะเค้กแบบเค้กแบบหน้าน้องหมาน่ากินเนาะแต่ไม่กล้ากินตอนแรกน้องนานีจะสั่งมาแต่ว่ามันเหมือนคุมะเขาก็เลยไม่กล้าสั่งมากินละแกเห็นว่าเขาก็จะมีชั้นให้วาดรูประบายสีแล้วนี่ตู้สติกเกอร์ค่ะเห็นไม่ได้จริงๆน้องนานีเก็บกวาดทุกตู้จริงๆค่ะอ่าได้เวลาเขาไปถ่ายแล้วแต่น้องนาโนไม่ถ่ายอย่างที่บอกว่าฉันหนูไม่ enjoy เท่าไหร่อะเพราะหนูอยากไปดูแบบงานญี่ปุ่นงานอนิเมะอะแม่อะไรประมาณนี้แต่น้องนานี enjoy มากกับการมาคาเฟ่นะคะคืออีแม่ก็อยากจะมีแฝดนรกนะคะอยากจะพาลูกสาวอีกคนไปอีกที่อีกคนไปอีกที่นะคะแต่มันไปไม่ได้ก็เลยต้องแยกวันถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะน่ารักขนาดไหนนี่ค่ะน้องนานีชอบมากเขาชอบไปติดตรงไหนหรือว่าโต๊ะแบบเขียนหนังสือของเขาค่ะสะสมค่ะรูปนะคะไปเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าทุกคนจ๋าแล้วแววๆมานะคะว่ากล้องน้องนาโนที่แม่สั่งเนี่ยมาถึงบ้านแล้วตื่นเต้นมากเลยแม่ก็กดในตอตอมาเนี่ยแหละค่ะทุกคนนี่เลยค่ะอันนี้เลยแต่ไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่านะอีแม่ก็ไป search หารีวิวแล้วก็สั่งมาเดี๋ยวถ้าใช้ดียังไงจะมารีวิวอีกทีนึงนะคะส่วนอีพ่อนะคะก็คืออารมณ์ดีเพราะมีความสุขถ้าไม่ทุกข์จะให้เป็นสุขได้ยังไง ใช่ปะนะอ่ะได้เวลานะคะมา unbox นะคะเป็นไงลิ้นแข็งชิบหายเลยนะคะนี่กล้องถ่ายรูปให้น้องนาโนแล้วเขามีสติกเกอร์ให้ด้วยน่ารักมากเหมาะกับน้องนาโนสุดๆเลยแล้วเครื่องเบาเครื่องเล็กน้ำหนักเบาพกพาสะดวกนี่พกไปถ่ายที่โรงเรียนได้ด้วยนะคะแล้วน้องนาโนเขาชอบอะไรแบบนี้แกชอบแบบของประดับตกแต่งนี่แกอันนี้น่ารักมากถูกใจใช่เลยนะคะที่ห้อยกล้องค่ะถูกใจน้องนาโนมากๆเลยเดี๋ยวเขาจะมานั่งแต่งกล้องใจเลือกขวดสีขาวนะคะเพราะเวลาติดสติกเกอร์มันจะได้สวยอ่ะอีพ่อก็ลองไปหนึ่งแชะสองแชะเฮ้ยมันได้อยู่นะเออเลิศนะเดี๋ยวยังไงจะมารีวิวกล้องให้ดูอีกทีนะคะพี่ๆขอลองไปใช้ก่อนนะจ๊ะแล้วก็ได้เวลาลงไปกินข้าวแล้ววันนี้สองสาวอยากกินตีน้อยเราก็สั่งมากินที่บ้านเพราะว่านะคะตีน้อยเราไม่ค่อยไปกินที่ร้านที่เก็บไปนั่งรอแกสั่งมาส่งที่บ้านน่ะวิสะดวกค่ะเดี๋ยวลงไปกินตีน้อยกันนะคะทุกคนแต่ด้วยที่มงหม้อนะคะที่ต้มเนี่ยอยู่บ้านสวนหมดเลยกูขนไปบ้านสวนหมดเลยที่บ้านก็เลยไม่มีหม้อต้มก็เลยให้พี่แม่บ้านเนี่ยต้มให้หมดเลยแล้วก็ใส่จานแล้วก็คีบกินไปเลยสะดวกสะดวกนะคะและนี่ก็คือหน้าตาตีน้อยกอยใจแก้วของครอบครัวเรามื้อเย็นวันนี้นะคะน้องนาโนมากินก่อนเลยเพราะหิวแล้วนะจ๊ะส่วนคุณพ่อกับคุณลูกเขานะคะก็อยู่บนบ้านค่ะยังไม่ลงมานะคะอีแม่ไม่ไหวแล้วขี้เกียจรอหิวเหมือนกันค่ะก็เลยขออนุญาตกินก่อนนะคะแต่ฉันนะเวลากินก็ชอบหาอะไรดูชอบเปิดซีรีส์จีนเกาหลีดูแต่ดูไม่เคยจบนะตอนสองตอนแล้วก็เปลี่ยนดูให้มันเจริญอาหารเพลินๆค่ะแล้วแกล่ะเวลากินข้าวกันเนี่ยหาอะไรดูกันมาเมาท์มอยใน